ครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี ช่องกลมแบนนะครับมื้อนี้นะครับผมว่างๆนะครับผม ไอ้ ลงมาถ่ายด้านหลังนะครับ ด้านหลังให้เมืองนะครับ ว่าตอนนี้ก็มาเฮ็ดหยังแน่นะครับ ตอนนี้นะครับผมบ่อด้านหลังเนี่ยเป็นบ่อหอยนะครับผม โครงการไอ้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับผมอันนั้นก็เป็น ไข่นะครับ เห็นว่าครับอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นบ่อทดลองนะครับ ซึ่งได้ความรู้มานิดหน่อยนะครับ จากอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าผมไปเยี่ยม อยู่บ้านท้องแถ่นะครับ ผมนี่ครับผม กำลังลองเห็ดอันนี้ อันนี้เป็นบ่อของผมนะครับ นี่นี่อีกบ่อหนึ่งอันนั้นบ่อของกรมขุดซอยกันแหละครับพ่อแม่พี่น้องแต่ของผมเป็นแล้วก็นู้ <laughs> เป็นคนออกโครงการนะครับ ผมพุ่นอีกอันหนึ่งครับ ผมกำลังขุดอยู่ครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปเมืองไกลๆนะครับ โอ้นี่ด้านหลังนะครับผม นี่ครับขุดซอยกันนะครับผมเดี๋ยวจะวางอันนี้อายแล้วแต่งนะ
ขุดซอยกัน
<laughs> อายแล้วแต่งหน้าดินเองครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่งามบ่หั่นเพิ่นว่าเฮ็ดงามกว่าของน้องอันเด้อ นี่ครับผมนะครับผม นี่ครับด้านหลังบ้าน อ้ายผมมื้อนี้เราหยุดงานนะครับผม นี่ก็ถ่ายนะครับนี่ว่ามันโครงโครงการนะครับผมกล้วยหอมทองนะครับผม กล้วยหอมทองร้อยห้า สิบต้นนะครับผม นี่ครับผม กำลังเกิดโอ้กำลังงามนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งลงได้จักเดือนจานหวะ เพิ่งลงได้จักเดือนแล้วนี่ สองเดือน
เดือนเดียวมั้งสองเดือนมั้งมูนี่มันป่วย
โอ้เกือบเดือนเดือนกว่านะครับผมโอ้แป๊บเดียวไงนะครับ ร้อยห้าสิบต้นแต่แท่งแท่งนอ เกือบเบิดแล้วนะครับผม นี่แหละเนื้อที่สวนของผม
รอเกิดรอประมาณอีกเดือนหนึ่ง ปล่อยมึงมันเกิด
รออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้โครงการนี่สิเลี้ยงหยังเสียววะ
อะไรครับ
โครงการเลี้ยงหยังนี่
เลี้ยง ปลา
เลี้ยงปลา
ปลาดุกครับ
เลี้ยงปลาดุก โอ
ง่ายๆครับง่ายๆเลี้ยงปลาดุก
้
ตั้งหนาดินนะ
อืม โอ้เนียบเว้ยโอ้เอาแถบเลยนี่
ปลาดุกกบ
<laughs> ผมขุดบ่อหน่อยๆครับผม แต่มันเหรียญผมบ่อขึ้นบ่อบักใหญ่เลยครับ <laughs> โอ้ลังเกือบพักครับผมขุดสวยกันมา โอ้เล่นบ่อใหญ่เลยนะ <laughs> โอ้ยเลี้ยงปลาดุกมาดิ
อืม
โอ้ นี่ครับ
เลี้ยงก็ได้ระยะเวลาสองเดือนตายเลยเลย
คาดว่าอันนั้นบ่อฮ่องกลมนะครับผม อันนั้นผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ดินี่แถวนี้เป็นบ่อโบกปูนนะครับผมขยายสายพันธุ์พันธุ์หอยนะครับ คิดว่านะครับผมในอนาคตนะครับ นี่ครับอยู่หลังสวนหลังหยังก็ปลูกผักปลูกหญ้าไว้นะครับผมพอได้กินได้ใช้นะครับ หลังบ้านเราส่วน ส่วนหม้องด้านหลังนี่ครับผมเดี๋ยวเราเฮ็ดย้ายไก่ลงมานี่นะครับผม เฮ็ดบ้านสวนอีกจัก หลังหนึ่ง ในอนาคตพู้นล่ะครับผม <laughs> แต่อันนี้ก็เริ่มเฮ็ดเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมหอยเชอรี่ นี่บ่อหอยเชอรี่นะครับอันนี้กำลังฟัก บ่รู้ว่าศัตรูพืชหรือว่าศัตรูหยังครับบ่อันนี้บ่ทันได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งปานใดนะครับผมหรือถ้า เอฟ ซี ท่านใดนะครับมีความรู้เกี่ยวกับ การเลี้ยงหอยนะครับผมก็ฝากแนะนำให้ผมได้เด้อครับคอมเมนต์ลงมาได้นะครับผมเพื่อเป็นความรู้ นะครับ อันนี้ผมก็ลองมือซื้อนะครับผมชุดทดลองนะครับ เดี๋ยวลองมึงว่าจะฟักบ่เนาะ ครับ อันนี้เฮ็ดเถียงนาอันนั้นเถียงนาชั่วคราวครับผมเถียงนา นะครับ นี่ด้านบนไก่ผมก็ยังอยู่หั่นนะครับบ่ทันได้ย้ายลงมาปานใดนะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ นะครับผม นี่ก็เป็นบ่อนะครับผม โอเคครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจังได๋ก็ฝากรอติดตามเนาะเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับผมถ้ามันออกลูกมาหรือจั่งใดนะครับถ้ามันฟักนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเนาะ มา หลังจากนะครับ ผ่านไป หนึ่งมือหรือสองมือครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผมว่าหอยเนี่ย มีวิวัฒนาการเป็นจั่งใดแล้วนะครับ ลองเบิ่งนะครับ โอ้มันจะเริ่มฟักแน่แล้วครับผม โอ้เริ่มฟักแน่แล้วครับเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องตัวแดงๆนี่ครับ นี่ครับผมตัวแดงๆนี่ครับ เริ่มฟักเริ่มฟักแน่แล้วครับ ฟักลงมากอะสิลงมากินเนี่ยครับผมหากใหม่หากหยังได้เนี่ยครับ อืม มันมีมาเนี่ยแล้วผมโอ้มีแล้วครับผมนี่นี่นี่ เห็นไหมครับตัวน้อยๆเริ่มเกาะแล้วครับผมโอ้เริ่มฟักแล้วครับถือว่าได้การนะครับ ถือว่าได้การนะครับผม เฮ้ยมีปลาดุกพร้อมนะครับพ่อแม่น้อง ปลาดุกนะครับบ่รู้ว่ามันกินไข่หอยบ่รู้ครับเอาไว้แต่กินแม่งนะครับถ้าเดี๋ยวมาตายในบ่ <laughs> อันนี้คิดเองนะครับผมโอ้ ถือถือว่าถือว่าได้ผลอยู่ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเขาจะ กวนไปแล้วนะครับผม นี่นะครับ เลี้ยงปลาดุกไว้นะครับ สองตัวครับผมปล่อยไว้เป็นหมู่กันอยู่ในนี่แหละ หาเทียมีแมลงใหม่แมงหยังลงมาครับ <laughs> หาเทียจะเป็นอาหารบ่รู้ว่าจะกินหรือไม่กินนะครับ นี่ผมคิดคิดเองนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไปหาเกียร์เขาใกล้ก่อนครับพี่น้อง โอ้เฮ็ดจังน้อเสียแบนมื้อนี้
โอ้กำลัง บ่อหอยเชอรี่สีทองครับผม
โอ
เตรียมบ่อเตรียมบ่อ
้ นะครับกำลังขุดมีสองสาม นอแล้วครับ เฮ็ดหยังเหรอครับเสีย
เตรียมบ่อหอยเชอรี่สีทองครับผม
โอ้
งานมา นี่นะครับอยู่บ้านว่างๆ หลังจากแล้วเวียใกล้นะครับบ่อยากให้มีเวลาว่างหลายก็หางานให้ของหน่อย น่าจะขุดเบิดแล้วครับผมอยู่สวนนี้ ครับจังได๋ฝากติดตามมั้งเนาะเพื่อเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
โอ้กำลังขุด
มามามาอย่าเฝ้าถือกล่องมาขุดซอยกันก่อนเลย
<laughs> โอ้นะพ่อพี่น้องครับเบิ่ง มันผมบ้างโครงการไว้เฮ็ดบ้านต้นไม้นะครับ <laughs>
มือนะคือเหรอ
แต่ว่า แต่ว่าน้ำคัดเข้านี่เป็นอุปสรรคเหลือเกินครับ นี่ครับมองนี่สีรอบขอไก่นะครับ ผม ไปจนสุดผุ่นเลยครับ นี่จัก ผมลังเขียนแบบบ่รู้ว่ามันมีออกมาเป็นจั่งใดบุแต่ผมขึ้นไปทางมันทางยากหลายครับพ่อพี่น้องย่านได้วางมีดอยู่ นี่ครับ ต้นสะแบงไง อ่า นี่ครับกำลังอันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ บ่อยากให้สวนมันว่างจักหมองเลยครับสวนเดี๋ยวจัดให้เต็มเลยนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปขุดซอยแบนก่อนครับผม
มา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 
รู้สึกรู้สึกว่านากำลังยากเขายากเขาครับ <laughs>